สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาต่อ อี พี สองแล้วนะคะใช่ไหม คุณชื่ออะไรคะเหมียว เหมียว
ชื่อแสนปีค่ะ
ใช่ แต่จริงๆ ฉันชอบเรียกว่าด้วงค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปกัน สวัสดีมาเร็ว เราก็มาเล่นสวนน้ำ อี พี สองนะคะ
ใครไม่บอกเลย มีปาร์ตี้ริมชายหาดอีก
ทีมชัยอาจ
เพลง
กระโดดเลยค่ะ ไม่ต้องไปสนใจโลกแล้วค่ะ ฉันอยากไปเล่นสไลเดอร์อันนู้นน่ะ สีฉันจะเอาสีอะไร สีฟ้าสีแดงเกมฉันยังไม่โหลดเลยเนี่ย
เอาสีแดงเพราะมันดูสูงดี
โอ้โห เกมยังไม่โหลด เกมภาพแบบ อ๋อ นี่ไงต่อให้ละ ก็เริ่มกดวิ่ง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 ก่อนนะวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ กดวิ่งสีด้วง โอ้ ต่อไป โอ้ย ผิดทาง ผิดทาง แล้วเมื่อกี้เรากระโดดผ่านไปได้ไง เออ ไม่เป็นไร แล้วดูชุดของแมวสิคะ ชุดแมวสวยนะคะ ดูสิ แอเรียล หางปลาเกล็ดมาแต่ไกลเลย นี่ไงถึงแล้ว มาเร็ว ใครจะลงก่อน
หนึ่งสองสาม
ไปกับ โอ้ เล่นต่อไหมคะคุณแสนม่วง
เริ่มต่อค่ะ
เอาสีฟ้า
กำลังเข้าไปมาสโลว์แดงแป๊บนึงนะคะ
เอาสีฟ้าไหมคะ เจนะ
ค่ะเอา
แล้วคุณเดี๋ยวมันเลื่อนนะ รอฉันแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ ฉันเหมือนสไปเดอร์ว่าเกียวเปีย
ไปแน่
อะ
วาย นี่นะคะ นี่ ต่อไปสีฟ้าขอลงก่อนนะคะเนี้ย หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วนะ โอ้ โอ้โห โอ้โห หัวหมุนติ้วอีกติ้ว หัวจมน้ำ คุณแสนด้วงคะ ต่อไปคุณจะเอาไหนคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมีน้อยใช่ไหมคะทุกคน แต่มันมีอีกเยอะแยะจะแป๊กไก่เลยใช่ไหมคะคุณด้วง แสน
ค่ะ
ด้วงคะ แสนดี ไปเล่นอันต่อไปกัน ลงมา ลงมา อยู่ไหนเนี่ย
อือฮึ เดี๋ยวลงไปค่ะ
กระโดดลงมาเลย อยู่ไหนเนี่ย คุณอยู่ไหน
มีสไลเดอร์สีฟ้าเลยค่ะ
คุณกระโดดลงมาเลย
ดิฉันก็ได้ลงมาแล้วค่ะ
อยู่ไหนอะ คุณอยู่ไหนที่คุณรู้เปล่า คุณฉันอยู่นี่ค่ะ ต่อไปไปเล่นคาวบอยนะคะ นี่คาวบอย คาวบอย มาเร็ว
เล่นบอลคาวบอยได้เมื่อเกมที่แล้ว
ใช่
โอ้ย
มาเร็วค่ะ มาเร เอานี้นะคะ นี่ yes
เหมือนดอกไม้มันค่ะ
โอ้โหตะตือเลย โอ้โห มันจะสนุกได้ไงเนี่ยมืดขนาดโอ้ my god โอ้โห ปีศาจกอรัมเอือ
มาริยา
กอริลลาเหมือนเธอเป๊ะเลย ต่อไปเธอจะเอาไหน เอานี้ปะคนละอันคนละอัน ตามมาตามมาตามมา เอ้ยไม่ใช่อันนี้ อันนี้ อันนี้ ดวงอันนี้ แต่ไม่ได้เหรอหนูได้ไม่ได้ เธอลงอันนี้ แล้วฉัน เออ ลงสอง มันมีสองคนใช่ไหมลงไปเลย ลงพร้อมกันโอ้ย มานึงอย่าเพิ่งกดปุ่มเขียวนะ เนมาเร็ววิ่ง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  โอ้ย เออ ไป ช่วยด้วย โอ้โหโอ้หัว โอ้ my god คาวบอยรุ่นสอง โอ้ my god โอ้ my god หัวโขก ตาย โอ้ my gosh ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเด็กผู้ชายนะคะ เพราะเป็นเสียงของน้องของเพื่อนน้องของเพื่อนเรานะคะ โอ้ my god หมุนหัวหมุนหัว โอ้โห
ยาวเกินไปไหมเนี่ย
โอ้โห ใช่ หัวโขกเลยมั้ง โอ้ตรงนี้ ลายตายแล้วมั้ง โอ้ my god ต่อไปเล่นอันไหนต่อดีคะ ข้างในดีไหมคะ
นี่ตามฉันมาเบลตามมา เข้ามาด้านในเลย นี่ขึ้นไปบนบันไดฉันอาจจะไม่รู้ว่าจะขึ้นอันไหนบ้างนะ
ลงคนละอันมาหรือจะลงเว้ย ลงอันเดียวกันเพราะมันมีนั่งสองคน จะเอาไหนอะ
อยู่ เอา diamond back ดีกว่า
โอเค เอ้า กดผิดอัน ไม่ก็โอ้
เอ้า
โอ้ my god ว้ายเอ้า โอ้โหเอาโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไรตาไรตาไรตาของจริงแหละ
ไม่สวยอ่ะ
สวยมากเลยค่ะ โอ้โหเรนโบว์
ว้าวเรนโบว์
อุ้ยแสงดีค่ะว้าย เห็นแสงดีทำท่านึกว่าผีโอ้ยทำไมมันแรงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ฐานแทบไม่ทัน
ในชีวิตจริงถูกตูดถลอก
เออ
เบลในชีวิตจริงตูดถลอกแล้วเนี่ย
อืม
อีกสิบนาทีก็จะถึงเวลา ปาร์ตี้ริมชายหาดแล้ว
ใช่ ต่อไปฉันขอเรื่องนะ เธออยู่ไหน
อือฮึ
ฉันจะเอา ฉันอยากได้ซันชาย
เอาเลย
มาเร็ว โอ้โหไม่ก็แล้วดูตรงนี้ว่างไว้ทำไมเนี่ย โอ้โห โอ้ โอ้ my god
แล้วเมื่อกี้ที่ไหนที่เธองูเบลได้
ดูว่าสับปะรด ก็ตรงกลางมันเหมือนไส้สับปะรดอ่ะ จะให้ทำไงได้
ไอ้เส้นสับปะรดที่กิน
โอ้
แล้วเอามาตั้งไว้ให้
เออ ว้าย โอ้โห โอ้ my gosh โอ้ my god ต่อไปเธอจะเอาไหนอีกคะ
ขอเลือก
คุณแม่คะ คุณแม่นั่งจ้องมองหนูคิดว่าผีเลยค่ะ โอ๊ยแม่หนูเจ็บนะคะ
ฉันเอาไทฟูน
มานั่งเลย
ไปเลย
ว้าว โอ้โห แล้วลูกตรงนี้เหลือไว้ทำไมเนี่ย น้ำออกหมด อะไรเนี่ยคะ อย่าบอกนะ โอ้ว่าแล้ว เราอาจจะไม่ได้กินเลยนะคะทุกคน เพราะมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เสียวๆนะคะ ป่านเนี้ย หัว หัว ดูหัว หัว โอ้โห ลายตา ลายตา หัวถลอก หัวถลอก โอ้โห แสบตามาก โอ้ย หัวถลอกแล้วมั้ง ว่า เอ้า แล้วติดอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะ ติด
เบล
เออ เดินไปจบ เดินไป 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 เร็ว เดินไป เดินไป เดินไปแล้วค่ะ
คือเมื่อกี้งงอ่ะเบล
อืม เอาแล้วไป ว้าย เดี๋ยวค่ะ คุณแสนด้วงน้องคุณ น้องคุณมาที่นี่แล้วค่ะ ไปรับน้องเธอก่อนไป
อ๋อฉันเข้าเกมตามมาด้วยเหรอ
ใช่ ไปเลย
อ๋อโอเค
ไปรับน้องคุณเร็วค่ะ คุณอย่าทำเป็นตกใจเจอจระเข้ มาตรงนี้ค่ะ
ฉันนี่แหละค่ะจระเข้
ไป นี่ใคร น้องคุณ น้องคุณชื่อมีดีใช่ไหมคะ นี่
ใช่ค่ะแล้วคุณเรียกน้องฉันว่าอะไรคะ
มีเต๋ว
ไม่ค่ะน้องฉันชื่อเรื่องค่ะ
ก็ เอา น้องเธอไม่วิ่งอ่ะ เธอกด เธอกดวิ่งให้น้องเธอหน่อย
คุณมีเดียมวิ่งค่ะ
มาเลย
เออค่ะ
ต่อไปจะเอาไหนต่อ นี่ไงฉันเห็นมีข้างบนข้างบนข้างบน โอ้รับก็รับเกิน อะไรคะเนี่ย
ว้ายตกอีกแล้วค่ะ แต่แม่โอ้ย
โอ้ my god นั่นมัน อะไรคะเนี่ย ฉันว่าลงไปข้างล่างเหมือนเดิมดีกว่า
ฉันอาจจะอยู่นิ่งๆแป๊บ
ฉันว่าลงไปข้างล่างเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ ซ่วง รอเพื่อนเราแป๊บนึงนะคะ เพราะเพื่อนเรากินข้าวอยู่ ดูชุดเราสิคะ ใครสวยสุดค่ะ ใครสวยสุด บอกมานะคะ ระหว่างเรากับเพื่อนเรานะคะ
อีกแป๊บเดียวฉันต้องเลิกแล้วเพราะว่าแม่ไปทำงาน
อันนี้ โอเค แล้วไปเล่นอีก ไปเล่นต่อไปเล่นต่ออีกสักนิด ตามมาค่ะ
วันนี้เพิ่งก็หยุดแล้ว
คุณด้วงคะ ไปเล่นกันต่อ
โอเคค่ะแป๊บนึงค่ะ
ลงมานะคะ เพราะข้างบนไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะ
ไม่ใช่
ทุกคนเราขอตัดจบก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนแม่ของเพื่อนเรานะคะ ต้องเอาไปทำงานนะคะ เราขอตัดจบก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน
ไว้มาต่อ อีพี สามนะคะบ๊ายบายค่ะ
ใช่